ธูปฤาษีเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากกช้าง เป็นพืชลักษณะคล้ายพืชพวกกก ลักษณะลำต้นเป็นลำยาว คล้ายทางมะพร้าว มีเหง้าใต้ดิน แทงไหลแตกหน่อขึ้นเป็นหมู่ใหญ่ในที่ลุ่มมีน้ำขัง และชายขอบพรุใบเดี่ยวออกสลับซ้อนชิดกัน แผ่นใบเรียวแคบ สองร้อยถึงสี่ร้อย เซนติเมตร กว้าง หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร ผิวใบเกลี้ยง เป็นพืชที่มีระบบรากที่ดี ช่วยป้องกันการพังทลายของดินชายน้ำ สามารถนำมาใช้เป็นวัสดุคลุมผิวดิน ในไม้ยืนต้น สวนผลไม้ต่างๆ เพื่อลดการสูญเสียน้ำ ประโยชน์ของพืชชนิดนี้สามารถกำจัดไนโตรเจนจากน้ำเสียในที่ลุ่มต่อไร่ถึง สี่ร้อย กิโลกรัมต่อปี และสามารถดูดเก็บโพแทสเซียมต่อไร่ได้ถึง หกร้อยเก้าสิบ กิโลกรัมต่อปี จึงเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่จะมีบทบาทเป็นพืชไร่เศรษฐกิจ ในอนาคตของไทย ซึ่ง พืชชนิดนี้มีมากมายในประเทศ ขณะนี้กำลังแพร่ขยายอยู่ตามที่ลุ่มมีน้ำขัง